ครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ Liquimoly นะฮะล้างหัวฉีดนะฮะ จากที่เราได้ทำการล้างหัวฉีดรถตู้นะครับ Caravelle T ห้า Tdi นะครับ ด้วยน้ำยา Diesel Purge นะครับ เราจะมาขับทดลองกันนะที่พัทยานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะ มา test กันนะครับ หลังจากที่เรา ใช้น้ำยาล้างหัวฉีดของ Liquimoly Diesel Purge นะครับ ล้างหัวฉีดของ Volkswagen นะ Tdi T ห้า นะ เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย นะ เราจะมาดูว่า หลังจากล้างแล้วมันจะประหยัดขึ้นไหม เราก็จะใช้ความเร็วอยู่ใน ย่าน ร้อยถึง ร้อยยี่สิบ ตามกฎหมายกำหนดนะครับ ขับเส้นทางก็มอเตอร์เวย์นะครับ รังสิตนะครับ ไปพัทยานะครับ ก็ถือโอกาสลองลอง test ไปในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยแล้วเราไปเติมอีกทีหนึ่งตอนปลายทางนะครับ วิ่งยาวๆนะครับ ว่ามันจะประหยัดขึ้นแค่ไหน อันนี้ก็ อยู่ในมอเตอร์เวย์เดี๋ยวค่อย ถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้ก่อน ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงพัทยาเหนือนะครับ ก็ถือโอกาสมา test รถ หลังจากที่เราล้างหัวฉีดนะครับ วันนี้ก็ได้ ร้อยสี่สิบจุดแปด นะครับ เรามาเติมน้ำมันนะครับ ที่ปั๊มนะครับ สิบสอง ลิตรนะครับ หาน้ำมันเราก็ตก สิบเอ็ด โลกว่าๆนะครับ ส่วนคนที่ รถที่สมบูรณ์นะครับ คันนี้พอดีใช้มาเยอะนะฮะ สองแสนกว่าโลนะฮะสำหรับ รถคันที่เครื่องมีสภาพสมบูรณ์กว่านี้นะครับ ก็หลังจากล้างแล้วก็ น่าจะประหยัดกว่านี้นะครับ น่าจะประหยัดกว่านี้วันนี้เครื่องตัวนี้ใช้มาค่อนข้างเยอะนะฮะ มันก็ไม่ค่อย มันค่อยสมบูรณ์นะครับ เพราะนั้นรถที่มีสภาพสมบูรณ์กว่า เครื่องยนต์ที่ ให้กำลังดีกว่าอย่างพวก T หก นะฮะ เครื่อง สองพัน นะครับ ก็จะ ประหยัดมากขึ้นนะครับ ประหยัดมากกว่านี้นะครับ ก่อนล้างหลังล้างนี้เห็นผลแน่นอนนะครับ เพราะว่าผม test แล้วคันนี้นี่เดิมนี่ได้ประมาณ สิบ โลลิตร นะครับ หลังจากล้างแล้วได้ สิบเอ็ด กับ สิบสอง ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ แวะมาลองใช้บริการกันดูนะครับ Liquimoly Diesel Purge นะครับสำหรับรถเครื่องดีเซลนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำธุระกันต่อไหนๆก็มาถึงพัทยาแล้วนะครับ สวัสดีครับ